สวัสดีค่ะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ วันนี้มีอยู่ 3 เล่มนะคะช่างยังติดงานสั่งอีก 10 กว่าชุดนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่มีงานลงให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็จะมี วันนี้นะคะ 3 เล่มจะจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ราคาเบาๆนะคะ หยิบจับบายได้เลยนะคะ วันนี้มาดูความยาวของมีดเล่มที่ 1 ค่ะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.5 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ 6.3 นะคะ ด้ามโชว์ลายไม้นะคะแลมโบ้นะคะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะรับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีตลอดการใช้งานนะคะรับประกันให้เปลี่ยนเคสเล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ มาดูเล่มที่ 2 ต่อค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 7.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นงานผิวไฟนะคะ เอาไว้แบบพกพานะคะ ตัวนี้เดินเข้าป่า หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบเดินป่านะคะ พกพาติดกระเป๋าไปได้เลยนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ ความยาวอยู่ที่ 7.5 ค่ะ ตัวนี้ เอาไว้ฟันกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ฟันได้เลยนะคะ เล่มที่ 3 ค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 7.8 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ 5.5 นะคะ เล่มนี้ยาวรวมของมีดจะอยู่ที่ 15 นะคะ 15.5 นะคะ ตัวนี้ เล่มที่ 2 จะยาวอยู่ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 13 นิ้ว เล่มที่ 1 นะคะ รวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ มีทั้งหมด 3 เล่มนะคะ เล่มละ 650 นะคะ วันนี้แม่ค้าจัดโปรให้นะคะ รับทั้งหมด 3 เล่มให้ราคา 1,600 ส่งฟรีนะคะ ราคานี้มีวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทหรือ add LINE หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้แม่ค้าจะไม่มี ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่ายังติดงานสั่งลูกค้าอีก 10 กว่าชุดนะคะถึงเสร็จชุดนี้แล้วแม่ค้าถึงจะได้รีวิวสินค้าลงทุกๆวันนะคะ ฝากติดตาม เพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ปีใหม่นี้ทางร้านจะมีสินค้าสมนาคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่ามาลุ้นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ